ขอถามเลยครับผู้หญิงคนนั้นเขาติดใจอะไรผมหรือเปล่า
ติดใจอะไรหมายถึง
เรื่องที่เกิดจาก R32 นะครับจากตรงแลนด์มาร์คตรงพาวกลางเมืองครับ
ผมว่าอันนี้น่าจะไปถามเจ้าตัวเองนะครับ มัน ผมไม่รู้เหตุการณ์ต่อจากนั้นนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับน่าพอรู้ชื่ออยู่
ทำไมมันเหมือนน้ำคูดาวอ๋อ
ไม่บัฟทวิตนะ
ไม่เรายังไม่บอกว่าแจ้งขอจบ
คำมา
ต่ออะไรครับ
แจ้งขอจบครับผม
คำว่าควย
ผมจะไม่หัวเราะร่าเริงโอเคไหม
อันนี้ก็เขาบอกว่าผมชนะแล้วถูกไหม3 แต้มก่อน
มีแน่ๆนะพี่ มีแน่
เราหรือเปล่า
เลยเหรอ
โอเค
หรือคนเดียว
แล้วผมจะทำ F4 ได้เลยไหมครับ
ไม่แต่
ได้
นั้นทำเลยได้ไหมระหว่างรอ
จบตรงนี้ก่อนสิอยากทีละพาร์ทกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อย่ารีบ
มากเราจะ
โอเค
หัวเราะร่าเริงโอเคไหม เราจะแบบคิดว่ามันเป็นแค่แบบมดที่มันแบบว่าเดินผ่าน
ไอเซต
เฉยๆโอเคนะ
บอกควีนประกาศนะครับเดี๋ยวให้กูประกาศก็ได้
ใช่ ใช่
นี่แหละแล้วกูบอกให้
นายควีนประกาศเลย
ไม่
เดี๋ยวใช่ไหม
กูบอกให้มึงฟังนะหลังจากเนี้ย
พี่โทรฟังนะ
มันจะจิตแตกยิ่งกว่านี้กันเดี๋ยวแม่งเจอถ้ามันยังไม่จบอ่ะ
ไม่จบไม่จบจบคือจบนะไม่ต้องไปบัฟอะไรมันนะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องไปบัฟแบบหมายถึงแบบเจอมากิจกรรมก็ไม่ต้องไปบัฟนะ
พูดเลยนะว่าแบบว่าใครจะจบก็จบนะกูไม่จบอ่ะ
ไม่พอจบในเกมจบในเกมจบในเกม
ได้จบ
ต้องหัวเราะ
จบในเกม
ทำมาดไปเลยทำมาดไปเลย
ไม่
เกาะกันหน่อยดิพวกเราอ่ะมันเหม็นกันหรือว่ามันอะไร มีใครไม่ได้อาบน้ำเปล่า
ไม่แต่ผมขอเรื่องหนึ่งได้ป่ะพี่ฟอย
ว่า
นะให้ที่หัวฟ้าเรียกแฟนมาด่าผมอ่ะ
อันนี้สมควรเคลียร์อันนี้สมควร
เดี๋ยวเชิญ ZONEKING ข้างในเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับผม
โอเคครับ
ซิมเพิลด้วยนะครับ
คุยคนเดียวนะให้คุยคนเดียวนะ
เนี่ยทำของพี่อ่ะ
ให้ต้นคุยให้ต้นไก่ให้คุยกัน
แค่ชื่อแก๊งนั้นเลย
เงียบ
คุยผมไม่อยากคุย
เดือด
เสียงกูหายแล้ว
เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวเดือดดานขึ้นมาทำไงอ่ะ
ฝากหน้าที่นึงถ่ายรูปสวยๆให้หน่อย
นะครับพี่ชาย
ขอโทษนะครับทั้งสองแก๊งพอดีว่าวอลผมติดมือนะครับต้องขออภัยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับสภา
เจ็บอ่ะโดนบัฟแก่โคตรเจ็บอ่ะ
ดูวงไม้ด้วยดูวงไม้ด้วยนะดูวงไม้ด้วย
ไม่พูดเลยนะในที
ไม่พูด
ให้คนคุยพอ
พื้นที่สภานะครับ
ไม่บัฟแล้ว
รบกวนใช้คำพูดให้สุภาพด้วยนะครับ
เดี๋ยวโดนโบกนะ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวรอหมอแป๊บนึง
มึงวงวิปเปอร์ด่วนเลยคนอื่นอ่ะเร็วๆเลย
เชิญด้านในเลยนะครับ
ดูไอ้ต้นก๊อปกูหันหลังให้เขามึงดู
มันไม่มีท่าฮาโลวีนเฉยๆหรอก
หมด
มันไม่มีท่านผมนั่งเก้าอี้เฉยหรอก
ทั้งสองแก๊งเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพอดีหมอน้ำมันหมดนะ
ได้ครับ
เอ้ยกูอยากรู้ว่ะนัดโดนลิมิตนี่คือใครวะ
ไว้ว่ากันไว้ว่ากันไว้ว่ากัน
เป็นเก่าเพื่อนเก่า
คน stream เยอะคน stream เยอะ
ผมเห็นใน fight ไอ้คนที่หายจาก fight ไปมันเรียกหาอย่างเดียวเลยผมก็เลยแบบ
ไอเขาเป็นตัวคอหลักไง
อ๋อ
โอ้แก๊งไม่เอาเลยให้มาคนเดียว
บอสมั้งเป็นคนคอหลักซาเวียมั้ง
อ๋อมีด้วยเหรอ
อ๋อนี่ขนาดมีตัวช่วยอ่ะนี่ขนาดตัวช่วย
ใช่
ผมไม่รู้นั่นอ่ะ
ไม่เอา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 
ใจเย็น
พอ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 
ปกติแหละเฮียคือคนคอไฟเขาหาเขาต้องหาเป็นธรรมดา
บัง
เดี๋ยวมาหนึ่งนะเดี๋ยวมาก
วงระซิบดีสุด วงกระซิบดีสุดทั้งสองฝั่ง
กูนั่งได้
วงกระซิบดีสุด normal นี่คือแบบ
พวกมึงลงไปทางลงจากบันไดไปเลย
ชัดชัดมาก
บันไดเลย
หึงแล้วตอนนี้
ไปยืนหน้าบันไดเลยเดี๋ยวเสียงมันหลุดเดี๋ยวเสียงมันหลุด
ไอ้วิปเปอร์คุยในวอลก็ได้ถ้าจะคุยกันอะ
ยังไม่หยุดเดี๋ยวผมลงไปเล่นเองนะ
ใจเย็นน้อง
ครับ MVP ได้ครับ MVP ขอโทษครับ
ไอ้น้องไอ้ดาโก้เมื่อไหร่มีบูอะน้องเร็วเดี๋ยวกูรักคิวให้เลยมึงว่ามึงกูว่ามึงต้องควรมีอาวุธ
เสียไปรับหมอเหรอพี่
ไม่ มันมีคนจะขายให้มันแล้ว แค่เงินมันยังไม่พร้อม
แต่มากูให้มึงยืมก่อนนะไหมมึงให้กูให้มึงยืมก่อนนะไหม
ผมมีอยู่1M อ่ะ
สัตว์มีซะเยอะเลยเหี้ย
ขาด 3M อ่ะพี่ตอนนี้เนี่ยกำลังทำกิจกรรมนี่อยู่ไอฮาโลวีน
เออเนี่ยมึงทำฮาโลวีนขายอ่ะไอ้ดาโก้
ก็ใครแบบว่าไม่ค่อยมีเงินไหมมายืมจากผมไปก่อนได้นะ
เฮ้ยเฮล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 ขอไอ้แก๊งยืมเกาะ PNAD มาเท่าไหร่บอกพี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่คืนให้
ได้พี่ได้
นี่เดี๋ยวมาเอาที่พี่เลยมาที่พี่เลยเนี่ยที่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวต้องนับว่าพี่ผมเดี๋ยวไอ้เนี่ยต้องไปดู
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ดีกว่า
yes รู้สึกเหมือนจะได้บูละ
มาละมาละเขาคุยไปยังคุยไปยังคุยไปยัง
ยัง มึงบอกสภาไงว่ามึงพร้อมแล้วต้น
อันนี้สภาเราหมอใช่ไหมครับ
แล้วเขาจะกดบอก
ใช่ครับใช่พอดีหมออุบิเหตุนิดหน่อยครับน้ำมันหมดตรงค่ายทหาร
ได้ครับได้ครับไม่ซีเรียสครับอันนี้พื้นที่สภาถูกไหมครับ
อ้าวใช่ดิ
อ่ะสภาดูฝั่งโน้นนะครับ
ไหน
ดูบุหรี่
ไอ้เหี้ยขี้ฟ้องไอ้เหี้ยต้นไหน
ขี้ฟ้องขี้หายเลยขี้ฟ้องอ่ะ
เหี้ยนิดหน่อยก็ไม่ได้เหี้ย
ไม่ขี้ฟ้องนะเว้ย
เอาพี่เอาดีๆพี่
อะไรก็มันไม่เคารพเองให้ทำไงอ่ะ
เออพอแล้วพอแล้วปล่อยเขา
นี่สะพานนะเว้ย
จะ act โพสท่าอะไร act ได้นะ แต่ไม่เอาแบบที่เป็นท่าทางที่มันแซะกันนะ
โอเคครับผมอย่างผมแพ้บุหรี่นี่บอกเขาได้ไหมครับ
ไม่เอา
อยู่ไหนแล้วครับ
เฉย
เรายืนหันหลังให้แม่
เฮ้ยทวิตเตอร์โคตรเฟี้ยวอ่ะฮาโลวีนอ่ะ
ยืนหันหลังให้แม่งดูซัดเคเราไป
โอเคลงมาด้านล่าง
อันนั้นมันเป็น7 วันเหรอไอ้ทวิตเนี่ย
มันมีถาวรพี่มีถาวรด้วย
เด็ดเลยนะ
มีถาวร7,000อ่ะ
ไอ้พวกมึงฟังดิพวกมึงยืนหันหลังให้มันให้หมดทุกคนเลยยืนหันหลังให้มัน เออยืนหันหลังให้มัน
จิตวิทยาพี่
เออยืนหันหลังให้มัน เออสวยยืนหันหลังให้มัน ให้มันจำใส่เงาสมองไว้
ไม่ ผมหันหลังให้คนอื่นก็ตอนผมเยี่ยวเท่านั้นนะ
เนี่ยคิดว่าเราเยี่ยวอยู่พี่
อาโก้ MVP
จริงมันหาศพกูเจอด้วย
ตาดอะ
เขาเรียกว่ามองภาพรวมของทีม
แต่ก็เก่งอะเนี่ยขนาดพี่ฟอยไม่ stream อะเนี่ยถ้าพี่ฟอย stream
โอเคครับตอนนี้หมอได้มาถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เฮ้ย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 จอเดียวครับมีจอเดียวนะ
โก้ดู18จอวะนี่
เปิดประตู
จอเดียวครับผมมีจอเดียวนะ
ไม่ตอนนี้จบตอนนี้มีใครโดนเนทนะพึ่งมะนาวให้ผมไหมผมว่าพรุ่งนี้แหบแน่เจ็บมันแต่ไกลแล้วคอคอนโดปรับมาก็พี่ๆช่วยผมหน่อยนะ
หมอตก map เหรอ
น้องคอกูเพิ่งมาเนี่ยกูไปอะไรเหี้ย
โอเคไม่เป็นไร
พี่ผมเปิดแต่ใบแรกผมตะโกนทั้งด้าน
มาทั้งสองแก๊งก็พร้อมแล้วเนาะหมอก็มาแล้วเอางี้นะครับ ในกรณีสกอร์นะครับใครถึงครึ่งก่อนชนะนะครับในส่วนนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของ ZONEKING ชนะไปนะครับอันนี้มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนของหน่วยงานไหมครับหน่วยงานหมอครับมีอะไรทั้งสองแก๊งมีอะไรจะพูดกับหน่วยงานหมอไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
report ไหมไม่มีนะครับ
หมอมาไวเกินอ่ะ
ซิมเพิลครับ
ไม่สนุก
โอเคครับโอเคทั้งสองแก๊งมีอะไรที่จะพูดคุยเชิญได้เลยครับ
ต้นพระเอกหน่อยบอกว่าถ้าบัฟอะไรหลุดไปก็ขอโทษด้วย
ต้องถามสภาก่อนนะ
ถ้าบัฟอะไรไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับเป็น story แรกที่เล่นที่นี่ก็สนุกมากครับผมขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
สองนี้ขอโทษ
ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับซิมเพิลอะไรที่หลุดไปขอโทษนะครับ story ครับอารมณ์เดินกันนิดนึงครับขอโทษด้วยครับวันนี้ขอโทษด้วยครับครับสนุกมากครับสนุกมากครับ
อาการเล็กนึง
ครับโอเคในส่วนตรงนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับจะมีในส่วนของ Emergency Room ครับ Emergency Room ก็เรียกง่ายๆก็คือเหมือนตัว Protection นั่นเองครับตัว Protection ทาง Simple และตัว ทางโซนคิงรับหรือไม่
รับมาไวๆเลย
รับ
รับครับ
เดือนเลย
โอเครับทั้งสองฝั่งนะครับสภาตัดสินว่าทรัพยากรในการเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะให้ในส่วนของฝ่าย Report and Scout เนี่ยไปตรวจสอบเรื่องทรัพยากรนะครับ ว่าเสียหายมูลค่าโดยประมาณเท่าไหร่ เช่น ใช้ของอะไรไปเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ในอนาคตอีกไม่ไกล มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเพจแล้วก็ตัวเสื้อเกราะมา support ในส่วนของแก๊งนะครับ ในส่วนนี้เนาะอันนี้รบกวนอย่าลืมนะครับ ทั้งสองแก๊งใส่ในส่วนของ protection ด้วยนะครับ protection นะครับจะตามกฎข้อ 6 นะครับ ก็คือหากมีคนเปิด หรือว่าเราไปแหกก็คือ 1 ล้านทุกกรณีนะครับ protection จะอยู่ทั้งหมด 7 วันนะครับ ที่สภาให้นะครับ อันนี้ยังไงก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวยังไงสภาประกาศยุติ story ให้นะครับ ยังไงขอบคุณทั้งสองแก๊งครับเชิญ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ครับครับซิมเพิลว่าไงครับ
ด้วยนะ
protect นี่คือแต่สภามา recheck อีกทีถูกไหมครับ ผมจะได้บอกน้องว่าต้องใส่กี่วัน
ใส่ 7 วันเลยครับสภาตัดสินว่า 7 วันแล้วใช่ ยังไงเดี๋ยว แต่พรุ่งนี้ได้เลย
ตั้งแต่หลัง
วันนี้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 แก้ไขครับวันนี้
อ๋อ
ได้ครับได้
โอเคครับขอบคุณทางซิมเพิลมากเลยครับ ไม่มี
ขอบคุณซิมเปิลด้วยครับขอบคุณสภาด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องเงินนะ
เอา
ครับครับ
แป๊บนึงนะครับ ขอหัวฟ้าคนหนึ่งได้ไหมครับ ขอถามเลยครับ ผู้หญิงคนนั้นเขาติดใจอะไรผมหรือเปล่า
ติดใจอะไรหมายถึง
เรื่องที่เกิดจาก R32 นั่นนะครับ จากตรงแลนด์มาร์คก็ตรงพาวกลางเมืองครับ
ผมว่าอันนี้น่าจะไปถามเจ้าตัวเองนะครับมันผมไม่รู้เหตุการณ์ต่อจากนั้นนะครับเกิดอะไร
อ๋อได้ครับได้ครับน่าพอรู้ชื่ออยู่
ผมรู้แค่ว่าเขาขับรถลงน้ำ
ได้ครับได้ครับผมน่าพอรู้ชื่ออยู่แสดงว่าซิมเพิลไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับกับผู้หญิงคนนี้
เขาเป็นแฟนผมเองแหละครับ
อ๋อโอเคครับงั้นก็ตามนั้นแหละครับขอบคุณครับผมไม่มีอะไรซิมเพิลแล้วครับขอบคุณมากครับสนุกมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
เงียบฟังกู
ครับไปแยกย้ายได้เลย
ต้นเงิน
เราไปรู้นะครับ
ต้นเงินน่ะ
ในส่วนของ emergency นะครับ
สภาครับเงินครับไม่มีตังค์ครับ
อ๋อลืมลืมเงินลืม
บอกไอ้สัตว์ไม่รวมกูต่อไอ้เหี้ยก่อนเจ็บแม่
ใจเย็นดิใจเย็น
สภาครับผมติดหนี้ค่าเหรียญอยู่ 2M ใช่ไหม
ค่าเหรียญเช็คให้
มึงว่าโดน
หมอครับฉีดยาได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้จบแล้วครับ
ของ
ฉีดตอนนี้เลยได้ไหมครับหมอ
อะไรนะคะ
ฉีดตอนนี้เลยได้ไหม
ขอโทษแม่งไม่ขอโทษด้วย
ตรงนี้
เปิดประตูให้เขาหน่อยเปิดประตูให้เขาหน่อย
ข้างหน้า
แก้อะไรนะพี่เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวผมต้องคุยกับสภา
โซนเปิดแล้วก็เปิด
protect รอบหน้าเราก็มีอาวุธเยอะกว่านี้
พี่โซคิ
ชิวกว่านี้
ถึงวันที่สิ้นสุดวันไหนนะครับ
เก่งเก่งมากครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับทุกคนเก่งมากครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมรีบหาตังค์มาจ่าย
เดือนไหน
9 เดือนหน้า
เขาไม่อยู่เขาไม่ช่วย
อยู่เลยใช่ปะเขาไม่อยู่เลยใช่ไหม
ไปมั่วเลย
ขอบคุณครับพี่โทมัสขอบคุณครับ
ปัญหาเจออะไรไหม
ปัญหาเจออะไรไหม
30นะมาไปแล้ว
ถ้าพูดตามตรงนะ
อยากให้ปรับเปลี่ยนอะไรไปครับ
ถ้าพูดตามตรงนะครับ ถ้า
เอาตรงๆไม่ต้องอ้อม
ต้องถามฝั่งเขาอ่ะ คือ เขาอาจจะไม่ชอบวิธีเล่นแบบผมก็คือเล่นแบบมีคนอยู่บนรถนะครับก็คือแบบ มันก็มีเหตุการณ์บัมรถโดนคนอะไรเงี้ย
อยู่บนรถเนี่ย
คือมันแล้วแต่สภาครับว่าสภาจะแบบเพิ่มกฎตรงนี้มาไหมว่าแบบ
ไอคอนกับเควินมาดิ
จบ
โอเคครับก็ตาม
เพราะว่า
เป็นเหลี่ยมอะผมว่า
ผมมองแบบนี้ครับผมมองนี้ไอ้เหลี่ยมอะใครจะใช้อันนี้ผมไม่ติดแต่ผมแค่มองว่า ก็ถ้าเกิดคุณลงมารอกันเลยอ่ะก็เท่ากับว่ารถมันก็ไม่ได้พังถูกต้องไหมมันก็สามารถชนกันได้แต่ถ้าเกิดรถพังคุณขึ้นไปก็เท่านั้นอยู่ดีมันไม่ได้เกิดผล ถ้าคุณซ่อมรถ มันโดนแทงก็ตามนั้นผมก็ไม่ได้ติด คืออย่างเหลี่ยมๆได้หมดส่วนเรื่องที่ report กันมาเรื่องขายยงขายยาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้ประชาชนได้ขายมันเท่าเทียมกันเกินไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ผม
พี่รู้คนไหนวะ
ผมแนะนำว่าแก๊งควรปรึกษากันเองไม่ใช่ปรึกษาสภา
อ๋อ
โอเค
ตั้งกฎกันนอกสภาอะไรอย่างงี้
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
โอเค
เพราะถ้าเกิดผมไปบอกเหลี่ยมแล้วคุณก็จะเล่นในรูปแบบที่
เงินอะไร
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ครับได้เลย
ครับขอบคุณครับ
ว่าขวดนี่เขา
เอ้ยเอามาเอาให้ผม600,000ค่านี่ค่าเอาคนออกแก๊ง
นายกน่าจะเรียกนะถ้าสมมติว่าเขา
เท่าไหร่นะ
600,000
เฮ้ยไอ้ต้นละที่ว่าจะทำอะไรให้
ทำไม600,000มัน300,000ไม่ใช่เหรอ
มันออกแก๊งหนึ่งออกแก๊งปกติแบบมีแบบเดินออกมาออก100,000แล้วก็ ออกรอย500,000
หน้าสภา
ของอะไรหรอพอ
ใช่เหรอวะมันมีออกรอยด้วยเหรอ
ออกรอยพี่นบนไง
อ๋อคิดว่าคนดีกำลังจะด่าเลย
เท่าไหร่600,000ใช่ไหม
ใช่600,000
ไอ้ต้นแล้วที่ว่าจะให้ทำระบบอะไรเขาออกแก๊งแล้วนะ
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สภาครับขอทำระบบ F4 เลยได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป
ได้เอาเด็
แล้วผมต้องเรียกน้องกลับมาไหม
เอาแค่ leader สองคนนะครับ leader สองคน
เฮ้ยอ๋อนี่ leader สองคนนี่สามคนนี้พอเลยครับแค่นี้พอละ
ให้น้องรอข้างบนเลยครับ
โอเคครับเฮ้ยโหลโหลโหล โหลรอข้างบนรอข้างบน
พี่ฟอยหรือรู้อ่ะ
ไม่ครบแล้วครบแล้ว
ไอ้เหี้ยวอลโคตรนัวไอ้สัตว์กูแสบหูจัด
โอเคครับเดี๋ยวทาง leader เดี๋ยวเรามาที่ห้องนี้เลย
บอกน้องรอข้างบนนะพี่ลี